เวลามันพูดแล้วมันเสียงมัน
ผมชอบพี่สันมากเลยอ่ะ
เวลา
ดูสไตล์พี่สันอ่ะ
พี่สันเวลามันใส่นี่เวลาอันนี้มันชัดเจนไงใช่
ใช่
เสียงมันไม่อู้ไง
อู้อู้อย่างเงี้ย
เวลา ไม่ใช่ ไอ้ยังไงจะไม่ปวดก็อยู่ไหน จบอะไรมะม่วง
นี่ครับพี่สันกับพี่เอครับมาด้วย
อันนี้พี่
สวัสดีครับ เอกดำซิ่งครับ
พี่เอ็กอันนี้พี่อะไรสายดำ
ดำสายดำ
มีใครสายจกไหมนะ
โอ้ ฮะ
สายจกมาปะ
สายจกเหรอไม่แน่ใจเบ้
สายจกไม่มีไง
นี่ถ่ายไหมถ่ายไหม
ทำไมพุงใหญ่จังวะ
ถ่ายไหมพี่สันถ่ายไหม ยืนถ่ายก็รู้ตัวเองอ่ะอู้หูผู้ใดหล่อแท้วะ ใช่เขาจะหยุดไว้ให้อะไรอย่างงี้น่ะ ไอ้ไงให้พี่สันก่อน
เฮ้ยผมนี่หว่า
นี่
เขาเลือกได้ด้วยเหรอ
ได้หยุดไว้ให้เราถ่ายรูป
บอกเสียแล้วไล่โกบบันทัน
โกบัน
เออ
ทับเอวบันเล็กซี่อยู่แล้ว
เขาเข้าใจเรื่อง
แล้วเราทำไมไม่ไปนั่งอยู่ข้างหน้า
แล้วมายืนออย
มาฝั่งนี้ฝั่งนี้
ฮะ นี่ฮะเขาทั้งนี้
มาเจอพี่สันกับ พี่ เอ
มาเครื่องกี่บาท กี่บาทนะครับ
อ๋อไม่
กี่บาท
เขาบอกเขาไม่ได้คิดเงินอ่ะ
5 บาท
เฮ้ยเขาหยุดรูปให้ดิ
เฮ้ยอันนี้ก็
เฮ้ยหมวก โอ้ยอย่างจ้าบเลยว่ะ ฮะอ้าว
อันนี้ถุงเท้า
เสื้อคูโบต้า
บอกมือจ้า
150เอง
นี่อยากได้ตัวนี้
เสื้อแขนยาว ดูพี่สัน พี่สันทำไมไปอยู่ในทีวีอะพี่
เรา
เดี๋ยวถ่ายรูปกันก่อน
เฮ้ย คน
แลบลิ้นด้วยแลบลิ้น ไหนเลย
ถ่ายไหมเอ้า
ยังครับ
มาเดี๋ยวถ่ายเดี๋ยวไปต่อ
พี่ตาครับ
พี่ตาเข้าไปค่ะ
เชิญครับ
เดี๋ยวโทรศัพท์
อันนี้ต้องถ่ายทุกคนเหรอ
ถ่าย
ถ่ายไหม ถ่ายตัวนั้น นี่ครับผมเป็น FC ผมดูคลิปพี่ทุกวันน่ะ
ดูเหมือนกัน เอาไป
บ้านพี่อยู่ไหนนะบ้านพี่อยู่ไหนนะ
ประคำ
ประคำอยู่ไหนโคราชนางรอง
ครับ
โอ้เดี๋ยวว่างๆไปหาพี่
ครับ
เนื้อว่าจะไปไกลแซมนั่นแหละว่าจะ
ไม่ไปกัน
ยังไม่ได้ไป
ไม่ไปกัน
เนี่ยเดี๋ยวรอเสร็จงาน อันนี้
ตอนนี้ผมไม่อยู่ผมอยู่พิจิตรครับ
บ้านผมอยู่พิโลกเลย
อยู่พิโลก
ถ่ายให้
เอาไปทำอะไรอยู่ครับ
บ้านผมบ้านเกิดอยู่นู่น แล้วผมไม่ได้เมียอยู่นี่ไง
อ๋อพี่เอโอ้โห พี่เอรับสาย
ฮะได้เสื้อด้วยป่ะ ซื้อ
ไม่
บ่
อันนี้พี่
ถ่ายบ่เฮา ถ่ายตัวเนาะถ่ายรูปตัวเนาะ
เอ็กไปดิ
ไปดิไปดิ บักแซมบักแซมแซมแลบลิ้นแซม แลบลิ้น
โอ้ยยิงเขียวแกแฉก เดี๋ยวให้มา
เฮ้ย เฮ้ย ขุด มันนี่มันคืออะไรพี่อ่ะ
เสื้อไงเสื้อที่เขียนบอกไง
ที่เขาให้ใส่อันนั้นไปอ่ะ
ใส่เบอร์อู้พี่ท็อปใส่เลยอ่ะ
สวย
ผู้ผ่าสมาร์ทเดี๋ยวพี่
ไม่มีขายทั่วไป แต่ว่าได้คนละ นั่นเลยนะโอ้ยอดซ่อนตะกระเป๋าดีแล้ว
พี่ทุกท่านเดี๋ยวเลยเชิญเข้าห้องได้เลยนะคะ
ครับผม
เดี๋ยวเอามาถ่ายไปช่วงเบรกได้ค่ะ เดี๋ยวเรากำลังจะเริ่มกิจกรรมด้านในกันแล้วค่ะ
เปลี่ยนเสื้อได้ไหม เปลี่ยนเสื้อได้ไหม
เปลี่ยนค่ะเดี๋ยวข้างในจะเริ่มแล้ว
ทำไมอ่ะ
ตรงนี้ไม่ได้นะผมสาวกรี๊ดนะพี่
ไม่เปลี่ยนแล้ว มาที่ไรหาทุกทีเลยทีมงานเราเนี่ย
หัวเจ๊เหรอครับ
จวด
อ้าวอยู่นี่นี่เองไม่
เฮ้ยไปไหมพจิก้าเขา หัวหน้าเขาไปใส่วะ
เชิญเลยค่ะอาด้านนอกค่ะ เก็บภาพ
ปา
เลยนะคะขออนุญาตขึ้นแถวตั้งอยู่นะ
นี่ก็
เชิญเลยค่ะตอนนี้สองแถวด้านบนฝั่งขวามือเต็มแล้วนะคะเดี๋ยวเราเข้าไปเติมตรงนั้นสองท่านด้านใน แล้วก็จะเป็นสองแถวด้านล่างได้เลย มาเลยค่ะเชิญพี่ๆทุกคนได้เลย
เพียวนั่งนี่
อุ้ยแถวบนจะนั่งเบียดไปไหมอ่ะ6 คนเลยเดี๋ยวแบ่งลงมาข้างล่างหน่อยไหมคุณพี่ เดี๋ยวจะเบียดไปนะ เดี๋ยวจะเบียดไปนะ
ชอบเบียดครับ
นั่งข้างล่างกันก็ได้นะคะถ้าข้างบน
เย้
นั่งหลวมๆส สบายๆนะคะนั่งส
ไปแล้ว
บายๆ
พี่สัน
โอ้โห ทักทายกันก่อนในช่วงแรกนะคะ
ครับ ไม่เป็นไรครับครับผม
มาเลยค่ะด้านนอกท่านไหนที่ถ่ายรูปเสร็จเรียบร้อยแล้วก็
เฮ้ยอยากเบียดพี่เอาไง
เชิญด้านในได้เลยนะคะ
เดี๋ยวเราก็เข้ามาข้างในแล้ว
มาได้เลย ข้างนอกข้างนอกท่านไหนที่ยังไม่เข้ามานะคะ ก็เชิญด้านในได้
เหมือนโรงหนังเลยวะพี่
เพราะเดี๋ยวเราก็จะเข้าสู่ช่วงของช่วงแรกเป็นพิธีเปิดของเราอย่างเป็นทางการก่อนนะสำหรับเป็นงาน
โอเคบ๊ายบายครับ
T20P Exclusive Launching ของเรานะคะ ข้างบนแน่นไปไหม ไม่แน่นใช่ไหม